ต้นหญ้าจะบัง มองไม่เห็น นี่น้ำลงเยอะมากครับ กัดแล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ใสดีเลยครับ ใสยังสวยครับ กบยางเอ๋และกิ่งที่8ครับ มากัดกิ่งไม้ไปอีก สวยๆมากครับผม กบยางเอ๋และกิ่งที่8ใสยังสวยแล้วครับผม หลักเลมากครับโอ้โห ใสดันโลแล้วครับตัวนี้ต้องมีโล3โล4ครับ นะครับผม นะครับผม ยองใหญ่ครับผม เต็มจอเลยครับ ใหญ่มาก กบยางน้าเอ๋และขิง18 3เซนครับผม นะครับ ขอฝากไปด้วยครับผม นะครับ ก็หมายของโรมันครับผม โอเค